ความไวเนี่ย แล้วทำไมกูแล้วกูเป็นไร แล้วทำไมหัวใจกูสั่น
What why I don't
อ๋อไอ้เหี้ยแอดคูดแมเนจ
อ้าว
คูดแมเนจไอ้เหี้ย3รอบแล้ว หาอ่านอะไรแก้เบื่อก่อนด้วย แล้วมันใช้ซีดีไงนะ
ต้องไปเอาก็เล่นซีดีมา
ไม่ใช่เรามีแล้วเหรอ
เหมือนเคยมีมั้ง
แสดงว่าเซิร์ฟที่แล้วหนังสือการ์ตูน
ตอนแรก จะเอามาตอนแรกจะเอามากันมั้งแล้วก็ไม่ได้หยิบมา เครื่องปั่นไฟเหลือเท่าไหร่วะ แปด <laughs> แปด
เอ้ยรีบกินอาหารสดแล้ว โต๊ะครับหนังสือ skill รีคอร์ปยัง ขอลองหน่อยดิ จุ๊บปุ๊บปีนนี่ โอเคได้เวลากินเนื้อที่เหลือในตู้เย็นแล้ว โต้ทำหนังสือไอ้นั่นหน่อยเราจะเข้าเมืองใหญ่กัน
เสร็จแล้วอยู่ในตู้นู้น
แบบนึงดูโทรทัศน์อยู่ ตู้ไหนเนี่ย เขียนบันทึก โอ้ยโอ้ยบันทึก skill ไว้หมดเลย ความรู้หลั่งไหล ลงสมุดหมดแล้วทุก skill ที่มันมีในตัวมันเขียนลงหมดเลยอะอย่างน้อยถ้าตายตอนเวล6ก็กลับมาฟาร์มแป๊บเดียววะ มันเขียนทับได้ไหมกูอยากรู้ เฮ้ยเดี๋ยวกูสงสัยถ้าเกิดโต save พลังการต่อสู้ไว้ใช่ปะ ถ้าเกิดว่ามีคนมาอ่านความสามารถโตไปเขาจะได้ความสามารถทั้งหมดออกไปแบบไม่ติดลบเหรอ แสดงว่านี่คือการแชร์ skill ไม่ใช่เหรอ
ก็น่าก็น่าสนอยู่นะ
บางอันมันไม่น่าจดลงไปได้ปะ
เออใช่มันไม่แชร์ค่าร่างกายมันแชร์แค่ไอเนี่ยไอหมวด การประดิษฐ์
ความรู้
หมด skill อะ
หมวด
เออ
ทุกอย่างลงมาตั้งแต่การประดิษฐ์ลงมา
คือมึงจะจดความแข็งแรงตัวเองลงสมุดแล้วก็ให้คนอื่นอ่านแล้วแข็งแรงตามมันมันจะเป็นยังไง
ไอการต่อสู้มันจดอยู่นี่ไงมันมีการต่อสู้ความชำนาญการใช้ขวาน ไอ้ไม่ใช่การชำนาญอาวุธทื่อสั้นลอบเลน การทำอาหาร
อ้อผมเผลอผมเผลอกินอาหารไอ้นี่เกิน อ้วกอ้วกยังไงอ่ะ
เอ้า
มันล้วงคอตัวเองไงวะ เอ้ยต้องออกไปต่อสู้
ทำไม ทำไปทำเหี้ยอะไรทำไปทำไม พี่คิดว่า พี่ป่วยนะ เอ้ย ดีนะที่จดบันทึกไว้ ไว้ให้ตัวตนในชาติต่อไปมาเรียนรู้ ถ้า save ถ้าเกิดว่าลองคิดดูนะ ถ้าเกิดเราสร้างตัวละครที่ไม่ใช่สายนั้นๆมาแล้วมาอ่านบันทึกของตัวเราในชาติก่อนเนี่ยวะเราก็ได้มาเลยดิ
อืมก็นั่นแหละก็ที่กำลังคิดอยู่
สร้างบิวอื่นน่ะ เดี๋ยวลองดูหน่อยเพราะว่าไหนๆกูน่าจะป่วยอย่างตายแล้วล่ะเลือดเราลดมาครึ่งคอแล้ว
อยากไปโรงงานอะของเยอะ
ขออนุญาตตรวจสุขภาพนะครับ
เออเราต้องยก generator ไปนี่หว่า
ใช่
ต้องยกไปปั๊มน้ำมัน โอ้ผมมีภารกิจละ
จะเอาไง
มันแต่ generator จะหมดแล้วนะ
พวกคุณถึงยัง
อืม
ก็ยกไปปั๊มน้ำมันไงก่อนมันจะหมด
หยิบถังมายังวะ
ก็
ยัง
ทำเศษผ้า
เอาละครับใครใช้ไฟอยู่ก็รีบๆเพราะว่าจะยกเครื่องไป
ทำ แป๊บ ใช้อยู่
ดื่มน้ำ
ดื่มน้ำดื่มปลาดื่มซากุระ
โอ้ยแค่นี้มึง กูแค่ดื่มน้ำไอ้เหี้ย
ไม่ขับ <laughs> ไม่ขับเดินเอา
รถมีน้ำมันนะ
เออเนาะเดินไปดีกว่า เราไม่เชื่อยุคกับชาติแดง
ไปแล้ววิ่งยาวๆเลย
อืม
โหกูไม่แข็งแรงขนาดที่จะวิ่งได้แล้ว
เดี๋ยวกด alternate เอาแล้วกันขี้เกียจกดชิปแล้ว
ตามมาที่หลังเรา ใกล้ถึงแล้ว
ถึงบ้านไฟไหม้แล้ว โคตรเยอะเลย นั่นใครวะ <laughs>
ชวบ อู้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 
ผมจะถึงปั๊มน้ำมันละ เอ้ยผมเจอโกดิสแล้ว
เออซอมบี้
เดี๋ยวต้องรอเชื่อมไฟอ่ะ
ใช่ต้องให้นัดมา
มาละ ฝากดูด้านหลังด้วยผมพามาอยู่
โอ้ ย เบื่อซอมบี้ว่ะให้นั่งพักแม่งก็ไม่ให้พัก
หรือว่าจะเติมใส่ generator ให้ร้อยก่อนแล้วค่อย
เติม
ปรับ
เนี่ยลอยละ แล้วก็เปิด
น้ำมันยังไม่เต็ม
เติม ลงถัง
อ่ะเต็มแล้ว
แล้วก็ปิด ยกเลิก จะ
ฝนตก
โอ้ยเหนื่อยเฮียเกือบตาย
ทำไมเราไม่เติมให้คันนี้ก่อนวะ
นัดไปเติมน้ำมันหน่อย
อ่ะ
เดี๋ยว
ได้ได้เอาน้ำมันมาอยู่
เดี๋ยวค่อยมาเติมน้ำมันใหม่
ไม่ไม่ไม่ เดี๋ยวดูก่อน
ดูก่อนรถดีป่ะแต่นั้นน่าจะดีแหละ ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
อ่าใช้ได้อยู่แค่ไม่มีน้ำมันเฉยๆงั้นก็เติมน้ำมันให้ก่อนเปิด generate มาเชื่อมก่อน
เพราะผมมีน้ำมันอยู่เดี๋ยวไปเชื่อมทีหลังให้
เปิดเป๋าตังค์
โอเครถใช้ได้
เต็มยังอ่ะ
ยังเดี๋ยวว่าจะเอาเต็มมาล่ะเพราะว่าตอนนี้มันครึ่งครึ่งถังละ
เอาให้เต็มเลย
อุ้ยเฮีย
โอเค รอ
เรากอบโกยน้ำมัน
รอ
ซอมบี้มา
แป๊บนึงผมเคลียร์เองผมคนถือร่ม ผมไม่จำเป็นต้องใช้
เงียบ
ผมไม่จำเป็นต้องใช้อาวุธด้วยซ้ำกับลูกค้าใช้แค่กำลังก็พอ <laughs> กูใส่
อ๋อเนี่ยมันเชื้อเพลิง100อยู่นี่หว่า
กูใส่นาฬิกาสองข้างแม่งเลย
โอเค
ก็จะเอากุญแจไหม
ขับเลยกูเอา skill ขับรถกากมา
กูขับรถไม่เป็นไง
ผมเอาอะไรมาวะ
จริงก็ขับ จริงก็ขับได้เหมือนกันเลย
เหมือนกูเห็นมันบักบักมีลูกค้าอยู่ในร้าน
อ๋อของผมแค่ student driver
ขับรถมันไม่ได้อยู่ที่ โอเคกูลืมว่า กูต่อสายไม่ได้
ผมมีกุญแจเอาปะล่ะ
ผมเป็น student driver อยู่เลย
ผม study driver ไอ้แป๊บนึงรอก่อนผมไม่มีที่นั่งหาก่อน
อีกฝั่งตรงนั้นแหละ แม่งดังในแค่สามที่นั่งรถเทียเนี่ย
ขออย่างเดียวอย่าเข้าป่าก็พอ ล้อต้องไปเปลี่ยนล้ออะ
เย่
เดี๋ยวดิ
รถเร็วสุด
โอเคเราไปสีดำไหม
ก็มา
แป๊บนึงเรากลับไปเอารถเราก่อน อันนี้รถขี่กลับบ้าน
ไม่เราควรเอาไอเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ generator เข้า
กลับเอาเข้าบ้านก่อน
อาหารจะบูดแล้ว
ทำไมมันเยอะ
กดที่สูงไป สูงไปเส้นนี้เพราะเราไม่เคยมา
ดีนะชนซองไอ้กล่องใส่จดหมายไม่ได้
เดี๋ยว
<laughs> รถมันช้าตัวอย่าไปชนกู
เดี๋ยวมันเยอะมันหลบไม่ทันหรอก
กดดิบีบแต่ดิ
โอ้ร้อนร้อนเปิดแอร์เปิดแอร์ โอเค
<laughs>
อ้าว อ้าว
ชิบหายละ
<laughs>
เออมันล้อมมันล้อมมันจะล้อม
กู กูว่าแล้วรถแม่งไม่แรงติดปัญหาชนซอมบี้
กดดิไทยบนเลย
เออมันเดินหน้าช้าสัตว์เลย
เอาล้อเหยียบเออล้อเหยียบตีนมัน
ช้า
ถนนกำลังจะโดนปิดกั้น
ไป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 
ไอ้รถตู้รูหนอน
ล็อกตรงนี้เลย
คุณก็ได้เปิดกระจกหลังหน่อย
ไปเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายแล้วตรงยาวเลย
ปืน
ชิ
อ๋อ ชนได้เหรอวะ
<laughs> อ๋อเขาเพิ่งรู้
ไอ้เหี้ยทาคุมิ
ไม่ไอ้ตอนเนี้ยคือพวกเราควรกลับไปแล้วไปเติมลมยาง
เหี้ยล้อหลังโคตรเร็วเลย ขับเคลื่อน
ล้อหลังแม่งเร็วกว่า
พวกเราควรกลับเติมลมยางตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ยอินิเชียลดีตอนศพ
มองไม่เห็น
รถหลังแม่ง รถหลังมันออกสตาร์ทเร็วกว่าเออเออชน
สน
โอ้
ไป
เขาจะขับรถถอยหลัง ไปยก generator เข้าบ้าน
เติม น้ำมัน
ไปวางไว้ที่เดิม ละลายแล้ว
หรือไม่เราก็หา หรือไม่เราก็หา generator อีกอันหนึ่งเอาไปวางเตรียมไว้ที่ปั๊มน้ำมัน
ใช่ไปโซนคนรวยอีกรอบไหมล่ะ เพราะว่าเหมือน
งั้นเดี๋ยวถ่ายน้ำมันให้ก่อน
ส่วนคนรวยเหมือนจะมี generator เยอะอยู่ตอนไปช่วยโกดิสรอบนั้น
ผักรวมเน่ากุ้งเน่า
ไอติมละลายแล้วด้วย
อะไรมาละ
อร่อยอย่าตาย ไอติมละลาย
แล้วมันต่อสายตรงไงนะ
กดวีค้างอ่ะ อยู่ในรถแล้วกดวีค้าง
ต่อสายจองอยู่ไหนวะ
เจไปดีกว่า
เดี๋ยว
อะไร เอ๊ะกุญแจอยู่กับโกดินไม่ใช่เหรอเออว่ะ
ก่อนลงก็ทิ้งกุญแจไว้ในรถก็ได้
อ่ะ
แต่ว่าอย่าล็อกรถนะ
เครื่องยนต์54ยาง ยางเท่าไหร่วะ
เอ้ยนี่ไวน์ขาว
เติมลมยางแบบ
ไวน์ขาว บวกกับการขับรถเบสคอมโบ
<laughs>
หมดขวด
กูว่ากู
ไป
วันนี้มาถึงแล้วเหรอ วันที่ กูต้องไปอยู่หลุมหลังบ้านนะ แม่งไม่หายป่วยสักทีกูว่ากูเป็นแล้วล่ะ
หนีป้ามึงดู
เฮ้ยต้องเติม
มาซื้อหนีมา
ลมยางดิไม่ใช่ปล่อยลมยาง
ไอ้เหี้ยสองสีเลยสัส กูว่าไปทิ้งของดีกว่า
ถ้าถ้าถ้า ถ้าเกมนี้มันเอาเซนส์ชีวิตจริงมาก็คือถ้ายางยิ่งแข็งมันจะขับง่ายไงแต่มันจะถลายง่าย
อย่าเพิ่ง
อะไรครับ
ไปไหนนะ ผมเดี๋ยวผมจะกลับมา
ไปไหน
เออเออเนี่ยรอบขึ้นละ โห4,000เลยวะ
เดี๋ยวกลับมา โอ้
แล้วผมต้องไปรับไหมเนี่ย
มันซ่อม
ต้องไปไหนแล้วเนี่ย
มันซ่อมเครื่องยนต์ได้ปะวะ
อยู่ไหนกันนะ
เนี่ย
ประแจหนึ่ง
เอสแปลนวมก่อน ยาของกู
<laughs> เออ
กูไปฟาร์มเลเวลก่อนเดี๋ยวกูกลับมา กูเข้า dungeon ส่วนตัวเดี๋ยวกูกลับมา จะมาลองทฤษฎีกันพอดีเลยว่าถ้าเกิดเราไปอ่านหนังสือของตัวละครเก่าแล้ว skill มันจะเพิ่มแบบฉับพลันเลยไหม กูฟาร์มเลเวลไอสัตว์มึงมาให้หมดเลยพวกมึงอะ
นี่กู
เออคุณเจ้าของบ้านไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้น
เที่ยงคืน เย้น้ำ หาน้ำก่อน
ถ้าเป็นในชีวิตจริงคือตายอ่ะ
มันเอาผมไม่ลงอะซอมบี้5 ตัว กู level up แล้วเนี่ย แม่งอ่อนดอยจังวะ ตอนกูมีของไม่เห็นเก่งงี้เลย
เอ้ยแล้วเหรอ
เดี๋ยวตอนเช้าน่าจะเดี๋ยวขับรถไปหาไอ้เครื่องปั่น
โอ้พ่อมึงเยอะจริงรอบนี้ <laughs> พ่อมึงเยอะจริง เฮ้ยทำไมมันเยอะจังวะนี่ neighborhood เหรอเนี่ยไอ้สัส เฮ้ยมันเยอะแบบโอ้โห เออกูตายแล้ว
ได้
ฆ่าซอมบี้ไปทั้งหมด40 74ตัว มาได้เวลาเปลี่ยนอาชีพแล้วพ่อกูเกิดในเมืองใหญ่เลย
เดี๋ยวให้โกดิไปรับถ้าโกดิเขาจะไปนะ
ตาย ตายตายขี้เกียจไป
<laughs> ไม่นี่ไงคันนี้มีนี่ให้อยู่
เดี๋ยวดูเส้นทางมัน
แต่ยังไงอะเดี๋ยว ยังไงต้อง หารถให้ได้สามคันอะขับคนละคันไปเลย รถ เอาประตูเปิด
สวัสดีครับผมจอห์นวัต
<laughs> เขากลับมาแล้ว แต่ว่าแต่ทำไมเขากลับมาไม่เหมือนเดิม
ความรู้หลั่งไหลเข้ามาในหัวแล้ว แล้วดูเหมือนว่าจะ ไม่พอ ช่างไม้ได้เรียนมันเพิ่มมาแค่ ประมาณ2ขั้นกำลังจะไปขั้น3จากตอนนั้นเป็นขั้น5กำลังจะไปขั้น6มัน save เป็น XP มากกว่าถ้าเกิดเรามี XP มัน0เลย มันก็จะไม่เพิ่มเยอะอะไร เนี่ยขั้น3แล้ว หนังสือเล่มนี้ล้าสมัยแล้ว
ในบ้านเรามีประแจปะวะ
ไม่มีประสบการณ์ให้บันทึก
เหี้ยอ่อนประสบการณ์
<laughs> โอ้ยกูสร้างที่กรองน้ำเพิ่มไม่ได้กู skill ไม่มี ไอเชียแล้วช่างไม้เล่ม2อยู่ไหนวะ <laughs> กู ดันรู้ความรู้เล่ม1ไปหมดแล้วหาแบบ ทุกคน
ล้างรถ
ไว้โรงเรียนกัน
นี่ไง
โอ้ย มาซีนี่มา
เดี๋ยวเอา
โอ้แต่ฟันช้าว่ะขวานกูเร็วกว่าเยอะเลย
นี่กัน
แต่ไม่เป็นไรเท่
ถังน้ำมันใส่หลังรถกัน เออ
<laughs> เพื่อ ไปเอาความรู้เพิ่มก่อน เหมือนจำได้ว่ามันมีอยู่นะแต่ไม่ได้เก็บมา
ก็
ไม่มีเล่มสองเจอแต่เล่มสาม
ไม่รู้ต้องให้ชาวช่างไม้ ชาวงานไม้มาเช็คอะ
เฮ้ยแม่มีคนเข้าห้องน้ำอยู่
แต่ไม่น่าตอกได้มั้ง
เก่าของแม่แล้วเจอกันอาจเป็นอาวุธได้เผื่อฉุกเฉิน
ว่าอยู่นึกว่าซอมบี้ถือร่ม
อะไร
<laughs>
เหี้ยซอมบี้อะไรมาจะจ้าบขนาดนั้น
มันมองไกลๆอะมึงหาอะไรนะ
ช่างไม้ขั้นสองช่างไม้เล่มสองเจอเล่มสามเฉยเลยรอบที่แล้วมาไม่เจอ สงสัยของรี
เดี๋ยวไปหารถดีกว่า
โอ้ยโตกูเจอรถ ของเล่น
<laughs> เหมือนซะ
หนังสือการ์ตูนเอาไปอ่านแก้เครียดได้
ว่า
โอเคเจอแล้วครับพร้อมกลับแล้ว
ปีน ปีนปีน
Perfect Spin นี่ นั่นมาดู
ไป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 เมืองเฮือน
จะไปปั๊ม XP เอาทำที่กองน้ำฝนก่อน
เนี่ยเคลียร์ต้นไม้แถวนี้ จะได้ ขับรถกลับบ้านง่ายๆ
มาเตรียมตัวมาขนไม้นะ
เอาละเดี๋ยวเราเอาเดี๋ยวก็เอารถมาเดี๋ยวก็ขนได้เลย
ขนเข้ารถแล้วมาวางไว้ใน ตรงนั้นแหละ เอาเก็บไว้ในรถก่อนก็ได้เพราะว่าไม่รู้จะเอาไปทำอะไรเดี๋ยวก็ย้ายบ้านอยู่ดิ
อืม
AFK อ่านหนังสือตัด part